จะกล้า บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
ครับผมชื่อพันจ่าเอกหลักบุญเต็มใจจน ครับมาจาก ชุมชนราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ มา <coughs> ตั้งแต่เริ่มวันเริ่มแรกของการชุมนุม คือมา ประมาณวันที่5นะวันที่4ที่5ที่ทางกองทัพธรรมเคลื่อนพล มาที่ประตู4จำวันที่ไม่ได้ชัดเจนนะแต่มาตั้งแต่วันแรกๆของการชุมนุม
มกราคม
ครับมกราคมนะครับเดือนมกราคมปีนี้นะครับ มาที่นี่งานที่รับผิดชอบ ได้ดูแลเรื่อง การกางเต็นท์รับผิดชอบเรื่องเต็นท์จัดหาเต็นท์นะครับ เต็นท์หลังใหญ่ๆที่กางให้ผู้ชุมนุมได้พักอาศัยกันนะครับแล้วก็รับผิดชอบเรื่องฝ่ายยานยนต์ ฝ่ายยานพาหนะที่คอยรับส่งญาติธรรมและกลุ่มพันธมิตรที่เดินทางมากันเป็นกลุ่มใหญ่เราก็จะจัดรถไปรับส่งตามที่ทางกลุ่มแจ้งเข้ามา อันนี้เป็นงานที่รับผิดชอบอยู่ นะครับ
กับการชุมนุมแบบ neo protest เนี่ยนะฮะอยากให้พูดประเด็นนี้
การชุมนุมแบบ neo protest neo protest เนี่ยเป็นการชุมนุมแบบใหม่ ที่เรายึดหลักสันติอหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ คม ลึกชัดแล้วก็แม่นประเด็นอันนี้เป็นนโยบายเป็นยุทธวิธีของเราที่เรามาใช้ในการชุมนุมซึ่งเป็นการแสดงออกทางประชาธิปไตย ที่บริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ เป็นการมาแสดงออกนะครับที่ว่าเราไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ในการดำเนินงานของรัฐบาลหรือนโยบายรัฐบาลที่ผิดพลาดทำให้เราต้องเสียดินแดน เราก็ออกมาแต่ออกมาแสดงสิทธิ์ ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความบริสุทธิ์และเอาความจริงออกมาบอกกล่าวให้ประชาชนได้รับทราบกัน นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ
คิดว่าแตกต่างยังไงกับการชุมนุม193วันของคราวนี้ฮะ
ครั้งนี้ จะเนียนขึ้นกว่าเดิมจะละเอียดและก็จะเนียนขึ้นจะมีความเป็น เอกภาพมากขึ้น มีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นแล้วก็ง่ายกว่าเก่า ที่ว่าง่ายกว่าเก่าเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเรามีข้อบกพร่องจากอดีตจาก193วันมาครั้งนี้เรานำมาแก้ไขทำให้การชุมนุมดูราบรื่นเรียบร้อยง่ายงามได้มากกว่าเดิม ครับอันนี้คือข้อแตกต่างที่ต่างจาก193วันคือมันละเอียดขึ้นดีขึ้นกว่า นะครับ
แล้วผมคิดว่าธรรมะก็อาจจะสมบูรณ์แล้วก็ ดีที่สุดกว่าไหม พูดงี้ได้ไหม ดูจะเป็นธรรมะแบบเข้มๆเต็มๆรูปแบบ
คืองานมาการชุมนุมแบบ neo protest เนี่ยเรา กองทัพธรรมได้เคลื่อนออกมา การเคลื่อนออกมาของกองทัพธรรมเนี่ยเป็นการเคลื่อนมาของ อริยบุคคลหรือกลุ่มคนที่มีคุณธรรมมีศีลธรรม แล้วก็เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา มันมีการขัดใจมันมีการลำบากมีความต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกที่เราจะต้องมีความเสียดทาน เราก็ได้ต่อสู้เราได้ ฝึกฝืนเราได้อดทนอันนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติธรรม ก็ทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นญาติธรรมก็เข้าใจจุดนี้อยู่แล้วก็จึงทำได้เป็นเอกภาพ ทำได้เป็น คือตกผลึกทางความคิดกันแล้วก็มาทำแล้วก็มีการประชุมมีการปรึกษาหารือกันทุกวัน ซึ่งเป็นการชุมนุมที่ดีมากนะครับไม่มีความรุนแรงสงบเรียบร้อย เหมือนกับ neo protest ที่เป็น สโลแกนที่เราติดไว้ที่หน้าเวทีว่า ซื่อสัตย์บริสุทธิ์นะครับอันนี้จริงๆด้วยนะครับ
ขอถามเรื่องส่วนตัวหน่อยฮะกับการปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ มีความยากลำบากหรือว่าได้เพิ่มตั้งตบะยังไงบ้างสั้นๆ
ในช่วงงานพุทธาภิเษกนะครับพอดีการชุมนุมมันตรงกับเทศกาล ซึ่งเราจัดเป็นงานประจำปีของเราคืองานพุทธาภิเษก
13 ถึง 19 กุมภาที่ผ่านมาแล้ว
สุดยอดปาฏิหาริย์ ครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 ที่ผ่านมาอันนี้ช่วงงานก็ตั้งตบะกินมื้อเดียว นะครับก็ทำได้ประมาณ 80% คือกินมื้อเดียวได้แต่มีล้มช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะมีเสริมเครื่องดื่มเสริมอะไรบ้างนะครับอันนี้ ก็สิ่งที่ได้เคร่งครัดตัวเอง แล้วก็หลังจากการชุมนุมก็ตั้งจิตที่จะทำต่อนะครับยังตั้งจิตที่จะทำต่ออยู่แต่ก็ยังไม่ยืนยัน 100% ก็อาจจะมีบกพร่องตามที่ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายอาจจะงานอาจจะหนักจะเหนื่อยอาจจะไม่พอก็อาจจะมีเสริมๆบ้าง นะครับ
คำถามสุดท้ายครับ อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทีวีอยู่ หรือว่าท่านที่ชมทางอินเทอร์เน็ตอยู่ครับ
สิ่งที่อยากฝากก็คือ บ้านเมืองเราถึงจุดวิกฤต ถึงจุดที่รัฐบาลไปไม่ได้ทำงานไม่ได้ สิ่งที่บกพร่องสิ่งที่ผิดพลาดเราก็ได้นำออกมาตีแผ่อยู่ทุกวันทุกวัน อยากจะให้ผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านเนี่ย เมื่อได้ทราบข้อมูลแล้วเนี่ยก็ควรที่จะ ออกมาช่วยกัน กอบกู้คิดว่าการเมืองภาคประชาชนน่าจะเป็นคำตอบ ที่จะแก้ไขวิกฤตชาติของเราให้กลับมาสู่ความปกติสุขและนำสิ่งที่ มีคุณธรรมมีศีลธรรมกลับขึ้นมาสู่ประเทศเราได้ พบกับความสงบร่มเย็นในที่สุด ครับก็อยากจะให้ออกมากันมากๆ
ขอบคุณมากๆครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ เจริญธรรมครับ
ครับผมครับเจริญธรรมครับ
ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in Neo Protest จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล 21 กุมภาพันธ์ 2554 เจริญธรรมครับ มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้ บ้านเมืองมากโพยภัยใยหลับหรือเจ้า มาเถิดร่วมกันสู้ อย่าคู้อยู่เรียม บทประพันธ์โดยปรเมศวร์ เหล่าประเสริฐ 15 มกราคม 2554